จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมจะเอาชีวิตรอดเป็นระยะเวลา ร้อย วันใน Minecraft โดยซีรีส์นี้เราจะมาประจนภัยในโลกที่มีแต่ Badlands สุดแสนแห้งแล้ง ไม่มีทรัพยากรเริ่มต้นที่จำเป็นอย่างต้นไม้หรือเหล่าสรรพสัตว์ต่างๆ ซึ่งเป็นแหล่งอาหารชั้นดี มีให้ก็แต่ซากต้นอ่อนที่เหี่ยวแห้ง และที่แย่กว่านั้นคือไม่มีหมู่บ้านให้ฉกชิงวิ่งราว แต่นั่นก็แลกมากับการมีเหมืองร้างกระจายอยู่ทั่ว แน่นอนว่ามีเหมืองร้างก็ต้องมีหีบ อย่าเพิ่งดีใจไปมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะมีแมงมุมพิษรอขยุ้มยุมหัวเราด้านใน ถ้าโดนลุมกัดทีโอกาสรอดแทบเป็นศูนย์และผมจะเพิ่มความยากและความท้าทายเข้าไปด้วยการเล่นในโหมด hardcore มาดูกันว่าผมจะรอดครบร้อยวันหรือไม่ และการผจญภัยจะลุ้นระทึกขนาดไหน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดู เอ๊ะ ไปกด Like กด Subscribe ให้ช่อง Zbius กันก่อน แล้วไปชมกันได้เลย หือเปิดมาแห้งแล้งได้ใจ มองทางไหนมีแต่สีส้ม อันนี้ไงสีเขียวจ้วงเลยละกัน จากนั้นก็มุ่งหน้าสำรวจตรวจสอบมีอะไรพอยาท้องยาไส้ในคืนแรก ว้าว ดีที่ยังมีเศษเสี้ยว rune portal ไหนดูหน่อยซิมีของกินไหมหืมไม่มี ไม่มีก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้ชุดเกราะอุปกรณ์ฟรี เป้าหมายต่อไปคือเหมืองร้าง ขวาร้ายซ้ายดีงั้นไปทางขวาละกัน เพราะเราจะเป็นคนร้าย ร้ายสุดทักรักสุดท้ายของเธอ หากล่องไม่เจอเอาไม้มาก่อน มาเหมืองแต่ดันไม่มีท็อตฉลาดแท้ สุดท้ายยังพอถูไถหน้าสไลด์หินมาเจอกล่อง เย่อย่างน้อยวันนี้เราไม่อดตายแถมมีเมล็ดแตงโมกับฟักทอง และจัดการ craft crafting table อันดับแรก ต่อไปก็ iron bar จากเศษวิญญาณเหล็ก อืม เป็นดาบไม้ไปก่อนละกัน เพราะสิ่งสำคัญคือ pickaxe ไม่เท่าไรก็มีซอมบี้ตัวเขียวมาเที่ยวหาเลยให้ชิมดาบไม้สุดเน่าอันเล่าร้อน ก่อนจะไล่จ้วงเดินหาทะลวงใยเพื่อ craft เตียง โอเค ได้ละ ได้เวลานอน ตื่นละออกมาตามหาหิน เดินไปสักพักเจอระหว่างคิ้วกับผมไรเงี้ยหน้าผาฮึมนั่นมาหน้าผา ลงมาจ้วงหินดีกว่า คนอะไรเล่นเกมก็สนุกเล่นมุกก็ลุ่ง ลิง โอ้ลองมุดลงมาได้แร่ถ่านไปของแถม พูดยังไม่ทันจบพบแร่เหล็กเพิ่มอีกจุด สุดยอด แล้วปิดท้ายวันด้วยเป้าหมายสุดท้ายที่สำคัญ คือเข้านอน เช้ามารู้สึกแสบเหม่งต้องรีบหาทำเลสร้างบ้าน อดใจไม่ไหวทะเลถลายเหมืองร้างนิดนึง โอ้ยหนีซอมบี้ป่าแมงมุมพิษ ต่อไปจะมาว่าผมใจดำไม่ได้นะ เพราะผมใจเหลือง กินขนมปังแป๊บ ใจเหลืองเล่นเราให้แล้ว พิษหมดละออกเดินทางต่อ เอทำเลแถวไหนดีเหมือนกันไปหมด หรือจะเปลี่ยนมาดูหน้าของผมว่าแต่เดี๋ยวจะหลอน งั้นเลือกเขาลูกนี้พอรักธรรมชาติ รักป่ารักเขา แต่เขาไม่รัก ฮือพูดแล้วเศร้า ลงหลักปักฐานเสร็จก็ยัดของลงกล่อง ไม่ใช่ไม่ใช่ เขาเรียกว่าจัดของให้เป็นระเบียบ จากนั้นก็จับหัวยัดลงหมอน ไม่มีอาหารให้คิดถึงเบ็ด เออ มันจะมีน้ำไหมน่ะ มีแหละ มีแหละ ค่อยเดินหา นี่ไงครับไปก่อนคิดทีหลัง เหวี่ยงไปโลดลุ้นๆจะได้ปลาไหมเนาะได้แล้วตุ้ยหนุ่ยเชียว เลียงคิวมาทั้งปลาคอสปลานีโม เอ๊ะนั่นปลาอะไรหล่อจ้าอ๋อ ปรากฏว่าเป็นผม ตกปลาที่ว่าเหนื่อยยังไม่เหนื่อยใจเท่ามุก นี่ตกปลาหรือตกเอาโล่ล่อกันยันดึกเบ็ดเกือบพัง ดูดิวันนี้ผมขยันตื่นแต่เช้าอืมยังไม่ได้นอน พาม มาเริ่มกระบวนการเผา ปลาเผาไม่ต้องใส่เกลือเพราะเกลืออยู่ที่ปลา กว่าจะได้แต่ละตัวนานจัดเบื่อรอเลยทำฟาร์มอ้อย แต่พอขุดไปสักพักเบื่อกว่าเดิม เติมน้ำให้หน่อยเพิ่มความชุ่มชื้น อย่างกับร้อยวันทะเลทรายภาคสองอะไรกันแป๊บเดียวมืด ขอปลูกอ้อยก่อน เออว่าแต่สุกยังน่ะ น่าจะไม่ ไม่สุกเหรอ ไม่เกียมแน่ๆนานขนาดนี้ ดูสิสุกพอดีถ้ามันยังไม่สุกนะ แสดงว่ามันดิบมุกไม่ฮาต้องลาไปนอน มาขุดเหมืองแต่เช้าเลิกงามยามดี แต่เลิกที่ดีคือเลิกงานกลับบ้าน หาแร่อยู่มันๆดันโผล่เจอถ้ำงี้ต้องเข้าไปสำรวจ จะตัวอะไรก็เข้ามา ผมมาคนจริง รู้ได้ไง เพราะถ้าคนจริงมันจะละลาย เข้าลึกๆหน่อยดูท่าน่าจะมีเพชร ถึงเจอก็ไม่ตกใจ เพราะชีวิตไม่ต้องการตื่นเต้นแต่ต้องการตื่นสายวู้เจอเพชรนี่ขนาดไม่ดีใจนะกระหน่ำอย่างเมามันได้แค่สองเมตรก็ดิแถมข้างๆยังมีทอง เงินทองน่ะเป็นของนอกกาย ถ้าไม่ตายก็หาจนเกือบตายเพราะฉะนั้นเอาให้หมด แต่เนี่ยจะตายของจริง ช่วงมันมันดันเกือบแตกล่อมันเสร็จว่าจะกลับไม่กลับละเจอเพชรเจอตอนนี้ถือว่ายังไม่สาย ถ้าสายจริงคือตื่นไปเรียนไม่ทัน เอาดินด้วยละกันแถวบ้านมีแต่ทราย รู้สึกวันนี้ยังได้แร่ไม่ค่อยคุ้ม ช่างมันเถอะโตแล้วไม่ควรคิดเรื่องหยุมหยิม แต่ควรหยุมหัวไปเลย ได้หนำใจก็มุ่งหน้ากลับบ้านมาเผาแร่ ดึกละเริ่มง่วงชากาแฟเอาไม่ไหว สงสัยคงต้องชาบู ไม่เท่าไหร่ก็โตละขอเก็บแป๊บกลางคืนอย่างห้าวตอนเช้าอย่างง่วง ต่อไปมาสร้างฟาร์มแตงโมกินทุกวันเริ่มเบื่อปลาเบื่อขุดนี่ด้วย มัวขี้เกียจไม่ได้กินเยอะๆต้องออกกำลังกายด้วยการเดิน เดินไปหาอะไรกิน เสร็จแล้วก็เติมน้ำพรวนดินตาม step ทำสักพักชักจะเหงาไม่มีแฟนอยู่ข้างเคียง มีแต่เหนียงอยู่ข้างคอเลยถอเข้านอนอย่างโดดเดี่ยว วันนี้ซ่าออกหาบ่อลาวาสร้างประตูนรก เจอแล้วกลมกบพุงก็อันเนี้ยกลมกลืนเกิน แล้วก็เอาบล็อกที่เจอใกล้ๆวางขึ้นโค้ง โอ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวผิดคิว ตามด้วยรดน้ำดำหัวให้ทั่ว ปิดท้ายด้วยราดลาวา เห็นไหมได้ obsidian แล้ว ไม่ต้องทุบให้ตะคริวกิน ชิวกว่านี้มีอีกไหมลาดไปลาดมาลาดหน้าก็น่ากินนะ ใช่ไหมเนี่ยสิบนาทีผ่านไปไวเหมือนตาต่อชวบเสร็จเรียบร้อย รออะไรอะจุดไฟและก้าวไปโลดก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปอยู่ไหนวะเนี่ย ดูท่าน่าจะเป็น Crimson Forest โล่งกว่ากระเป๋าตังค์ก็ตรงนี้แหละ ยังไม่มีตัวอะไรโผล่หัวมาเลย พูดถึงเจอพอดีมะ trade ยากันไฟ เสียทองต้องเยอะได้มาแค่หนึ่งอัน หมดตัวแล้วก็มานั่งเก็บเห็ดปรุงยา เห็นงี้ถ้าขาดสนเรื่องเงินขอให้บอก เดี๋ยวพาไปกู้ แดงๆนั่นมันก้อนไหลอะ Nether Fortress ยังจะเห็น ไปให้เด็กมันดูเดี๋ยวหาว่ากลัว ถึงร่างกายจะทำงานแต่จิตวิญญาณน่ะอยู่ที่เตียง สุดท้ายไม่ท้ายสุดก็มาถึงนรกที่ร้อนแรงหรือจะสู้ผมที่เป็นร้อนใน พูดแล้วก็เจ็บเก็บ Nether Wart หน่อย ไปหาโดจุดอื่นต่อ เฮ้ยน้ำมันกล่องนี่เกือบพลาด อู้มีทั้งเพชรทั้งทอง เก็บให้หมดหน้ามืดตามัวความชั่วเข้าครอบงำอ่านไม่รู้จะขี่อะไรเก็บไว้ก่อน รู้สึกขาดอะไรไปอย่าง ขาดการบู๊ไง ประเดิมด้วยเจ้าเบรสหาแท่งทองคำไปทำตาเปิดประตูมังกร สูตรยาละพอบวก อายุไม่เกี่ยวสายเดี่ยวได้หมด ใจเย็นเพ่ใส่เดี่ยวใส่เดี่ยว นั่นออกแนวเซ็กซี่ไป แนวไหนไม่รู้แต่ที่รู้ๆผมชอบแนวนอน วันนี้ตกปลากินลมชมวิวบูมาเยอะแล้ว ก่อนจะหยุดผมสุดมาก่อน ใช่ใช่วิ่งสุดชีวิตนะ นี่ตัวแรกเป็นปลาท้องแก่ รู้ได้ไงอ่ะ ก็ปลาคอดฮึมนั่นมันปลาคอดโหตกได้ปลาพ่อค้า แล้วปลาแม่ค้าล่ะ ก็อยู่บ้านไง พอไล่พ่อค้าออกก็เลยกลายเป็นพ่อค้าเล่ร่อน เป็นเรื่องเป็นราว ว้าว เดี๋ยวนี้เขาขายเศษขยะกันแล้วเหรอ เอาเป็นว่าลืมมันไปลกสมองกลับมาตกเบ็ดต่อ ลืมเผาปลา เผาวันนี้ยังทันไหมทันแต่ไม่ทันใจ ก่อนไถมาเก็บเกี่ยวอ้อย โตไวแท้ สู้ผมก็ไม่ได้ไม่รู้จักโตสักที เห็นพ่อค้ายืนลอยคอเหมือนรอคอยเลยช่วยพาลามาไปเก็บจะได้เล่นน้ำสบายใจ เจอคนหล่อละลีละลิกยายล่ามไว้ข้างเตียงดีกว่า เห็นจมูกมาละหายใจโล่งๆ ได้เวลาฟาร์ม Ender Pearl สร้างไว้ไกลแท้ เห็นน้อง strider อยู่คนเดียวเลยต่อตัวมาหา ดูเซน่ารักเชียว คนต่อนะ เหงาไหมเหงา ถ้าเหงามาให้เราขี่ ไปเดินดอกแดกดอกแดกมุ่งหน้าสู่ Warp Forest ถึงแล้วขุดหลุมให้ละรอพ่อตรงนี้นะลูก ไม่ได้หมายถึงแกเจ้าลูกหมู ลงไปตอนไหนน่ะห้าวอยากกลายเป็นศพต้องตบพี่มืดนี่ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยจ้องหน้าก็ไม่ได้อย่ามาล้อว่าผมเก่งกับคนไม่มีทางสู้ล่ะล้อล้อได้แต่สิ่งเดียวที่ห้ามล้อคือเบรกหรือไม่จริงปะครบแล้วกลับบ้านขอจับน้องควงสว่านไว้ตรงนี้ก่อนไว้ว่าหลังค่อยใช้บริการมัวรอช้าอยู่ใยมาทำ Eye of Ender ดูซิมันจะไกลแค่ไหนอะโยละยาวไปยาวไปออกเดินทางได้วันนี้อากาศดีดีที่ยังไม่ตายถ้าถามว่าร้อนไหมตอบเลยว่าไม่ไม่เกรียมแถมไม่นานก็ถึงใช่ตรงนี้หรือเปล่าใช่แหละไม่เจอค่อยว่ากันทุกคนช่วยลุ้นหน่อยจะได้มีกำลังใจแต่ไม่ต้องมากก็ได้บางครั้งชีวิตก็ไม่ต้องการกำลังใจแต่ต้องการกำลังโอนหือโผล่ห้องสมุดพอดีงี้เสร็จผมหันซ้ายหันขวาไม่เจอใครจัดไปอย่าให้เสียเริ่มจากวอมือเอาใยใช่ที่ไหนมันขวางทางในกล่องนี่โหดจัดประหลัดบอกขนาดประหลัดลาออกยังบอกว่าเอาเรื่องจัดโดยเฉพาะเล่มสุดท้ายทั้ง Silk Touch ทั้ง Mending เรียกได้ว่าตายไปไม่เสียชาติเกิดแต่จะให้ดีขอยังไม่ตายดีกว่าไม่หลับไม่ง่วงก็จ้วงเข้าไปโดไม่หมดไม่ต้องเรียกผมว่า Zbius เรียกผมไปกินซีฟู้ดแทนสักพักดันหลงมาเจอลังมังคุดละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชโยโหหิวเชื่อแล้วว่าหิวจริงมาเป็นชุดแล้วไม่แก้ให้ด้วยต่อไปเป็นประตูนรกไว้วับมาได้ทุกเมื่อใช้เทคนิคเดิมๆเพิ่มเติมคือลืมไฟแช็กยังยังไม่รู้ตัวอีกปิ้งเสียงไรอะเสียงไอเดียพุ่งกระฉูดจูจ้าต้องแก้ด้วยการเผาไม้ให้มันลามไปหาคงไม่นานมากน่าจะติดช่วงชาติหน้าตอนบ่ายๆแน่ใจนะว่าทางลัดไม่ใช่ทางลับแน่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 หลงแน่แน่รอดแล้วนั่นไงประตูกลับบ้านเตียงจ๋าเข้ามาแง้วขยันไม่หยุดฉุดไม่อยู่ต่อด้วยสร้างจุด enchant อ่ะเรียบร้อยวิวไม่ค่อยมีต้องวิ่งปี่ไปนรกเพื่อฟาร์มคอสถึงแล้วก็ใส่ไม่ยั้งขยันเข้าไว้เพราะชีวิตนะมีค่าทั้งค่าน้ำค่าไฟยังไม่ได้จ่ายฮะนี่เวลหรือเนี่ยขึ้นมาน้อยจัดเศษขี้เล็บผมยังเยอะสักว่าเอาแค่นี้แหละมาลองเสี่ยงโชค pickaxe ได้ fortune กับขุดเร็วอย่างแจมยังไม่พอต่อด้วยดาบใช้ได้ใช้ได้ใช้ไปซื้อของได้ไหมไม่น่าได้แต่คนถามมาน่าโดนเวลงเหมืองเติมเพชรสักนิดไม่เจอไม่กลับไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนเจอทองก็เอาหมดค่อยๆขุดไปไม่รีบเพราะเราอู้จะแร่เหล็กแร่ถ่านก็เก็บเรียบที่ขุดใหม่ใช้ให้คุ้มแต่มรกตเดินได้นี่ไม่ไหวนะดีที่เรายืดอกพกโล่อยากเกิดก็ระเบิดมานั่นแหละจะได้ไฟกับแมงมุมต่อช่วงนี้คิวยาวไม่นานก็เจอเป้าหมายแอบกันเป็นกระจุกไม่ว่าจะด้านบนด้านล่างด้านข้างก็มีเยอะไปเปล่าไม่เยอะได้ไงตัดมาแค่ตอนเจอเหนื่อยละปะถ่อเรือกลับบ้านมาแล้วชุดเกราะที่ต้องการปริมาณครบเซตเท่านี้ก็พร้อมบวกเพชรยังเหลือเผื่อครับอุปกรณ์ก่อนมาลุ้น pickaxe ใหม่เป็นไงเป็นไงเป็นไงโอ้โหหมดกันได้อันเดียวเออคงทนยังไม่มีต้องจับตีกับอันเก่าเท่านี้ก็เรียบร้อยเวลเริ่มน้อยต้องไปสอยควอตที่นรกเหนื่อยอีกแล้วไม่แน่อาจจะใช้สร้างบ้านถ้ามันเยอะพอนี่เขาเรียกว่าเป็นคนมองที่ตัดกระดาษคัตเตอร์เหรอมองกันไกลนั่นมันการไกลไม่ฮาเดี๋ยวฮาเองฮ่าฮ่าฮ่าก่อนตบมุกด้วยการตีแบตกับแมงกะหังยังไม่หนำใจกลับมาฟาร์มต่อล่อไปเกือบหมดวันกำลังขุดอยู่มันมันดันโดนลุมหน่อยครอบครัวหัวหมูได้ทีละเอาใหญ่ทั้งขวิดทั้งยิงทำตัวเปรี้ยวเหมือนมะม่วงเดี๋ยวได้ร่วงเหมือนมะพร้าวโอ้ย
เก็บไว้บอกตัวเองเถอะ
แม่มันยอกย้อนแต่เราคงไม่ย้อนกลับไปตายแง่มๆกลับเดียวที่จะกลับคือกลับบ้านหมูดงหมูดิบซัดหมดตอนนี้ไม่กลัวละไข้หูดับกลัวดับดิ้นสิ้นชีวิตมากกว่า ฟาร์มเวลมาก็เพื่องานเนี้ยหมวกก็พอได้แต่เสื้อเนี่ยพอเถอะกางเกงยิ่งเลอะเทอะไปกันใหญ่เอาใหม่รองเท้าแก้ตัวหือมีแต่ stat ป้องกันเค็มปีตัดอกตัดใจตัดไม้ซะเถอะตัดไปเยอะๆไว้สร้างฟาร์มเวลทำทุนลุ้นดวงได้เกลือยกเซตยังไม่รู้จักเขตจากลามือชาขอพักแป๊บโอ้ยโดนอะไรอ่ะโอ้โหครอบครัวหัวหมูถูกเวลาเวลาจริงหิวหมัดเดี๋ยวจัดให้มาวัดกันหน่อยเดี๋ยวพาไปทำบุญทอดกฐินไม่ใช่คนละวัดแล้วงั้นหามส่งวัดแทนละกันมาขุดบล็อกเทราคอตต้าไปด้วยเดี๋ยวฟาร์มมันจะขาดสีสันเอ้าเพิ่งไม่กี่วันจะสร้างแล้วเหรอใช่สิชีวิตคนเรามันสั้นเพราะถ้ามันยาวจะเป็นชีวิตของแค่นี้พอไหมถามใจเธอดูไม่น่ารอดสร้างไปก่อนคิดทีหลังยืนไปก็เขินไปเพราะแดดส่องตลอดเวลาปะได้เวลาสร้างจะให้มอนสเกิดดีต้องสร้างสูงๆอยากสูงต้องเขย่งอยากเก่งต้องคะคะคะขนมหิวอ่ะภาคมานานมีสีแล้วค่อยมีชีวิตชีวาแต่ถ้าภาคตกลงมารับรองไม่มีชีวิตใช้กรรมมาหลายวันเมื่อไหร่เสร็จตะคริวกินมืออีกรอบแล้วเนี่ยสร้างเองบ่นเองนักเลงพอรออีกหน่อยเหลือแค่ปิดหลังคาแล้วก็มาปัก torch ด้านบนเดี๋ยวมีแมงอะไรมาเกิดต้องคุมกำเนิดมาซะก่อนมาลองตามหาเวลไปเสี่ยงดวงไหลมาเป็นน้ำตกน้ำใสน้ำข้นต้มยำเหม็นมีหนักอยู่นะดาบเหรอก็เบานี่หมายถึงอาการอาการว่าหนักแล้วแต่ทำงานหนักกว่าจิ้มกันยันวางจ้วงให้หมดอดตาหลับขับตานอนได้มาสักทีน้องมันฝรั่งส่วนอย่างอื่นก็ดีเก็บไว้ลกกระเป๋าตื่นมาล้างอาถรรพ์ด้วยการอัปเกรดดาบว้าวดวงเริ่มมาแต่ผมไปไปเตรียมแปลงมันฝรั่งดีรออะไรอดอยากปากแห้งไม่ไหวมีแรงพรวนดินก็บุญละกัดฟันทำเสร็จต่อด้วยเอาลงดินพร้อมยัดปุ๋ยให้เสร็จสับเย่แล้วไม่อดตายให้อายคนดูแล้วอย่าเพิ่งดีใจมาเผาก่อน
งำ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 
อืมอร่อยพอหนังท้องตึงหนังตาก็เริ่มหย่อนพักผ่อนซะหน่อยสร้างให้ชาวบ้านกันต่อเฮ้ยเดี๋ยวนะเรามีชาวบ้านด้วยเหรอสร้างเผื่อไงเขาเรียกว่าคิดเผื่ออนาไม่ตรงอนาคตเล่นกันทุกเม็ดมุกห้าบาทสิบบาทยังเอาบ้านเสร็จละเหลือชาวบ้านซอมบี้นี่ถึงไม่ใช่ต้นไม้ก็โดนสับได้ใช่ใช่ไหมน่ะชุดขาดขาดเน่าๆแบบนี้มีอยู่คนเดียวมาเตรียมเรือให้เพียบพร้อมยังอีกทำไมไม่ออกมาอ๋อโทษทีลืมขุด <laughs> ดูมียืนเก๊กหันหลังเปิดตัวยังหล่อหล่อลื่นเอ้าเขินหันหน้ามุดรักแร้ไปละเดี๋ยวหาเพื่อนให้อีกตัวตัวเขียวๆนี่ไหมบึ้มเดียวรับรองหายเขินหายตัวได้ด้วยหาต้องนานในที่สุดก็เจอเจอแครอทไว้ค่อยเคลือบทองจะได้อิ่มนานยันคลิปหน้าอันแน่เลิกเก๊กหรือยังปะเดี๋ยวพาไปอยู่บ้าน
ตลกเหรอ
โอ้ยจะถึงบ้านไหมเนี่ยวันนี้ไม่ต้องเป็นมาละมั้งคนเนี่ยเป็นศพดีกว่าอยู่นิ่งๆเซอ่ะเข้ามารอครบสองคนค่อยรักษาเปลืองยา
ปิดประตูด้วย
ครับปิดให้ละว่าแต่มองอะไรอะหรือเมื่อคืนนอนตกหมอนถึงจะมีรังแคแต่ก็ยังต้องมีแครอทเริ่มจากวางและพรวนดินให้ร่วนซุยนี่สิถึงจะเรียกว่าชีวิตติดดินเธออาจจะติดเขาส่วนเราอะติดศูนย์มาช่วยแก้หน่อยสิมีปุ๋ยเร่งโตก็ใส่เข้าไปหิวท้องร้องจอกๆแล้วเนี่ยทองแท่งไม่ใช้ก็เปลี่ยนเป็นเศษวิญญาณทองเคลือบแครอทเอาไว้กินอย่าเอาไปกราบไหว้กันล่ะมืดๆค่ำๆเราโผล่มายืนงงในดงอ้อยไม่งงได้ไงเก็บอยู่ดีๆดันโดนแก๊งซุ่มยิงอุ้ยอย่างงี้ต้องสั่งสอนเรามันมือไวใจเร็วอยู่แล้วฟาดให้ก้นลายจะได้หายดื้อแต่นี่อะไรเนี่ยพลุงพลังไปหมดเฮ้ยแล้วยิงตู่ลามะก่อนเราได้ไงอุตส่าห์เล็งไว้ต้องสั่งสอนดูมันโดนขนาดนี้ยังไม่หันก่อนมาออกกำลังกายยามเช้านั่นชาวบ้านแมนบอแมนแมนเจอง่ายเกินอยู่กันเป็นฝูงเคลียร์แป๊บเก็บเพื่อนมันหมดต่อด้วยกดมันขึ้นเรือมามะเดี๋ยวพาไปรักษา
ห ใครเรียก
โอ้ถือดาบซะด้วยพร้อมมงผืนยังอะใครพร้อมได้ผมไม่พร้อมนั่งนิ่งๆนะโอ๊ยไหนว่าไม่ดื้อไงลำบากแท้ทำงานหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดาวสู้ดินหรือเปล่าตอนนี้หัวปูดเห็นแต่ดาวฮ่าถึงจนได้เร็วๆพ่อหนุ่มคอเคสรออยู่เอ้าหายแล้วล่ะเห็นผมทำเป็นหาวเห็นสาวทำเป็นหัน
ปิดประตูด้วย
ครับลูกเพ่แหมนั่งนิ่งเชียวนะรีบมาวางเตียงให้ไวงานนี้ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเริ่มเตรียมวัตถุดิบปรุงยามาตามแมงมุมดองเอาน้ำไหนดีที่ฟาร์มละกันออร์แกนิกธรรมชาติกินชาตินี้ตื่นอีกทีชาติหน้าต่อไปก็ใส่ blaze powder ตามด้วยตาแมลงแมงมุมดองหอมสดชื่นเอ้าปาแล้วนะพนมมือรับพรก่อนจะป้อนแอปเปิลทองเฮ้ยชักไม่แน่ใจนี่ฮิวหรือเป็นสันนิบาตลูกนกก่อนจะพกความมั่นใจไปเดินเล่นรอว้าวพ่อค้ามาวันนี้มีขยะอะไรขายเช็คซินั่นไงไร้ค่ากว่าขยะอีกอยากได้ต้นไม้มาปลูกก็ไม่ได้อ่ะงั้นปลูกต้นนี้แทนกบดินให้หน่อยเสียงมันงอกนี่ช่างไพเราะอะไรอย่างนี้นะซาดิสสุดๆลามะกำผาก็พาเข้าฝูงทักทายเพื่อนใหม่หน่อย
หวัดดี
อันนี้ผมพูดเองเสียงทุเรศเกินเมื่อกี้ทำอะไรนะจำได้แล้วไปหาซอมบี้นานขนาดนี้หายยัง
ยัง
หรือผมปรุงผิดเป็นยาแก้แพ้แพ้รักทบพบรักแท้รักษาใหม่อีกทีสงสัยกัดกันและติดเชื้อนี่คนหรือหมามาต้องยืนเฝ้าเต้นรอเดี๋ยวเบื่อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อโอ้โอ้โอ้เออมันจะจัดคือล่างเร็วจัง
ทนภาพบาดตาบาดใจไม่ไหว
ฮะออกมาคุยซิไปไหนอะนิ่งเป็นหลับขยับเป็นนอนอ่ะนี่แครอทถึงนอนก็ป้อนได้กินไปเยอะๆปากจะได้ไม่ว่างแถมฟรีมันฝรั่งเอ้าลุกมาละได้ของดียามดึกละคึกยายดีดเข้าไปเราจะได้แย่งที่นอนตามหา mending กันหน่อยไล่แวบๆโอ้มีลูกแล้วไวจัดไม่ใช่ไม่เป็นไรได้ทั้งวันทุบกันให้มันมือพูดเหมือนเป็นลางไม่ทั้งวันละว่างแค่แป๊บเดียวรอบนี้รู้สึกว่ามีดวงดวงสวยอะสิได้แต่ละอย่างลองแกล้งถอยห่างมาสักก้าวเอาเคสเอ้าแล้วมันจะก้าวไปไหนใช่เวลาไหม
ใช่ใช่
ใช่แค่ของแกสิดูขนาดชาวบ้านยังเมินเชิญกลับมาทำหน้าที่ก่อนชักอ่อนหลารอนานแต่ก็คานมาซุ่มต่อรอไปสี่รอบยังบ่เจอไม่น่าเผลอไปพูดทั้งวันเลยจริงๆเออได้แล้วไม่บ่นสักทีไม่มีมาเลยแถมยังมีชั้นหนังสือที่ไม่ได้ต้องการอีกคนว่างงานก็วางให้ด้วยดูดิยังจะหวานกันต่อหน้าอิจฉานะรู้ไหม
ไปได้แล้ว
รับซื้อกระดาษงี้ก็เสร็จแล้วมีแต่ซวยกับซวยใจเย็นรวยรวยคิดแต่แง่ลบเยอะไปหน่อยแต่ถ้าคิดบวกนี่ชาวบ้านไม่น่ารอดนั่นมันคนละบวกเอาดันมาขาย mending และจะหาแต่แรกทำเพื่อเชื่อเขาเลยกล้าขายก็กล้าซื้อเรามันคนจริงขิงเสร็จก็เผด็จศึกหา looting กันต่อคนหล่อสุ่มแค่รอบเดียวพอเฮ้ยยังไม่ใช่สงสัยจะผิดพลาดทางเทคนิคเอาใหม่เอาใหม่รอบนี้ต้องได้นะเข้าใจไหมอะไรเนี่ยเย็นนี้ไม่ต้องกินแล้วแครอทเย่มาจนได้
เรื่องกินนะเรื่องใหญ่ ไหนโรตีใส่ไข่อะอยากกิน
หืมพูดตอนไหนรีบสไลด์หนีเพ่นไปอัพอุปกรณ์จะได้นอนตาหลับอ่ะแล้วใครนอนตาไม่หลับผมเนี่ยเครียดกับมุกตัวเองแลกตั้งเยอะใช้แค่เนี้ยเพียโคตรสุ่มสองวันเต็มๆเค็มขนาดนี้ทะเลยังเรียกพ่อแต่ใจผมอะเรียกหาเตียงตื่นมาทุบซากต้นไม้หากิ่งเอาไปทำไมไม่บอกหรอกให้ทายทุกคนคิดว่าไงถูกต้องฟาร์มกระบองเพชรอัตโนมัติตอบตอนไหนตัดเองได้ด้วยแสนรู้จริงทำงานดีก็มีกำลังใจตัดจัดมาเยอะๆไม่ได้เอาไปทิ่มด่าใครแค่ไปเผาเอาสีเขียวขี้มาบล็อกเทราคอตต้ากับขนแกะจะได้ดูเขียวชอุ่มชุ่มชื่นลื่นล้มเดินงมมาสักพักก็เจออีกเพียบเรียบร้อยจ้วงไม่ยั้งตัดมาให้หมดอดไม่ได้เห็นละคันมือคันไม้ ได้มาทั้งหมดหนึ่งชุดพอดีไม่มีเกินเพราะขี้เกียจเริ่มสร้างฟาร์มทั้งหมดกันอันเดียวไม่น่าพอต้องต่อให้ถึงร้อยดูไปดูมาหน้าตาเหมือนน้อยน่าแต่ปริมาณไม่น่าน้อยคอยมาเย็นอีกวันก็ยังไม่เสร็จข้อดีคือระหว่างสร้างไม่ต้องกลัวตัวอะไรมาเพราะมีเขาวงกตให้วิ่งวนรอบเรื่องนี้ผมช่ำชองรับรองตายเพราะหน้าทิ่มจิ้มกระบองเพชรสร้างยังไม่ทันเสร็จโตเอาโตเอาใจเย็นยังไม่ทันอธิบายหลักการคือเราจะใช้รั้ววางคั่นกลางระหว่างต้นแค่นี้หลักการง่ายๆไม่ต้องพึ่งสมองใช้แค่สองมือจะสองทุ่มละสร้างตั้งนานยังไม่เสร็จยังไม่ได้กินข้าวด้วยเพราะกินก๋วยเตี๋ยวมาละฮะถึงคิวเตาเผาอัตโนมัติโคตรล้ำนำสมัยด้านบนใส่เป็น hopper ลากกระบองเพชรมาเผาเออใช้ได้ใช้ได้แต่จะใช้ได้จริงไหมก็อีกเรื่องมีเครื่องละข้างๆคือกล่องเชื้อเพลิงบันเทิงละวางเสร็จนึกว่าโต๊ะหมู่ชาบูเอ้ยบูชาเชื้อเพลิงเอาอะไรดีที่มีก็ไม่ค่อยเหลือเพราะเป็นคนไม่เอาถ่านเลยประหยัดพลังงานด้วยการใช้ใยใช้ไงอ่ะบอกหน่อยสิใยแมงมุมนี่แหละงงละเซเดี๋ยวพี่บอกให้ที่สร้างนี่คือฟาร์มผลิตใยใยอ่ะพอเลยไม่ต้องเล่นได้มาก็อัดบล็อกทำพรมพรมน้ำมนต์น่ะเหรอใช่พอใจยังก่อนจะเอาพรมไปเผาเป็นเชื้อเพลิง genius แค่พูดอาจไม่เข้าใจเดี๋ยวสไลด์เปิดเครื่องให้ดู easy ไม่ต้องไล่บี้แมงมุมให้เหนื่อยเมื่อยก็มาทำพรมดูไว้จริงๆเขาไม่ได้มีไว้ปูพื้นก่อนเดินละลื่นใส่กล่องเป็นเชื้อเพลิงและยัดกระบองเพชรฟาร์มสีเขียวเรียกได้ว่าเป็นฟาร์มในฟาร์มในฟาร์มปิดท้ายด้วยฟาร์ม villager มีใยก็มีเตียงครับได้สบายๆตามสไตล์เจ้าของธุรกิจ เก้าแสนเกือบล้านแต่ไม่ล้านเพราะยังมีผมอยู่อวดผลิตภัณฑ์หน่อยอย่าซักบ่อยนะเปลืองแฟบมีแค่สองชุดรีบรุดมาครับกล่องบาเล่วางเยอะๆจะขายใยเป็นไปได้สวยรวยแล้วพี่น้องแค่นี้มันยังไม่หนำใจต้องไปเอามาขายอีก limit แล้วแห้วเลยงั้นเปลี่ยนมาอัดบล็อกสต็อกเชื้อเพลิงสำรองเหลือเวลาก็มาตัดอ้อยเก็บเกี่ยวผลผลิตคิดอีกทีเก็บอย่างอื่นด้วยละกันโดยเฉพาะมันเยอะจัดๆซัดแครอทไปให้หมดของสดๆจากแปลงยาฆ่าแมลงเต็มกระป๋องอ่าเอาไปแจกจ่ายกันเยอะๆต้องทำเป็นไม่มีพิรุธกระโดดมุดขึ้นเตียงเงียบๆเงาๆต้องเข้าถ้ำหาลาพิษมุดทุกซอกออกทุกหลืบดูซิเจอไหมอยู่นี่เองเนียนจัดรู้ไหมผมเอาไปทำเพื่อเพื่อเพื่อสีน้ำเงินให้มันได้งี้สิแร่อื่นก็ไม่เว้นต้องการสีเหลือง
เอิ่ม
เป็นเอามากนะน่าจะหยุดฉุดไม่อยู่อู้หูทั้งเพชรทั้งเหล็กของดีไม่มีไม่ได้แววแย้วก็ขุดต่อลอกกันไปสี่วันสี่คืนกับการเรียนเคยตั้งใจงี้ไหมเคยสิหมายถึงตั้งใจลอกการบ้านนะระหว่างนี้รู้สึกเหนื่อยเป็นช่วงๆแต่เรื่องง่วงนี่ประจำแหกขี้ตาทำกันต่อชีวิตต้องสู้เพราะกู้ไว้เยอะเมื่อก่อนเกินร้อยช่วงนี้นอนน้อยเลยไม่ค่อยเต็มถึงบ้านแล้วขออวดหน่อยโหได้มาเยอะเลยขยะน่ะเกือบลืมของดีเลยเอาสมุด double stat Silk Touch ผสม mending ตีใส่ให้ pickaxe ยามเช้าและเข้าถ้ำทดสอบขุดหินเรียบหินว่าเรียบแต่ผมซัดเรียบกว่าไม่เหลือซากได้เยอะมากต้องแบ่งครับ stone cutter แปลว่าคัตเตอร์หินใช่เหรอใช่สิระดับภาษาอังกฤษที่หนึ่งเชียวนะถ้านับจากข้างหลังเฮ้ยแอบสร้างอะไรเป็นบล็อกบล็อกอ๋อกำลังวางบล็อกทำตลาดนัดซึ่งผมขายไอติมหวานกว่าไอติมก็รอยยิ้มนี่แหละเน้นขายขำไม่เน้นขายของวางรางให้ด้วยขี้เกียจลากเชื่อมันทุกห้องแค่วางยังเหนื่อยงานหนักไม่เอางานเบาสู้ตายก่อนสไลด์ไถมันเข้ารูทีละตัวเนี่ยถึงจะเรียกว่างานหนักหนักมากลากแทบไม่ไป งานเบาแทบไม่มีอ๋อมีอยู่เบานึงเบาหวานกำลังถามหาติดหวานติดใจคุณด้วยแล้วจะติดคุกไหมเนี่ยใช้แรงงานเด็ก
ไม่หรอกไม่เหลือ
ช้อปปิ้งซื้ออะไรดีนะคิดไม่ออกบอกไม่ถูกอืมหาดูบล็อกคอร์สละกันมันต้องได้ละมาปลดล็อกสักทีมีขนาดนี้จัดมาให้หมดอดทำไมไปอดข้าวกินมาม่าดีกว่าแลกให้สุดแล้วไปอยู่ที่ limit แวะอุดหนุนคนอื่นหน่อยตังมีเยอะซื้อไปเถอะแทบหมดตัวกลัวทำไมตราบใดที่มีใยก็ไม่อดมาแว้นรถเอาใยขายมีรถด้วยอ่ะพูดไปเรื่อยดีแล้วที่ไปเรื่อยถ้าไปขวานี่คงตัดช้าไม่เสร็จสักทีดู เอ็น พี ซี ยังไม่มีรถลดราคาให้ก็ไม่ได้ใจร้ายเกินบังเอิญเจออีกอันก็มันสิครับมีเงินหน่อยต้องสอยให้เกลี้ยงนี่ตัวโมลังเลอะไรอยู่ชอบก็จัดประหยัดบ่ได้ได้เวลฟรีปล่อยไว้ก็เสียของลอง enchant กันดูโอ้โหพอได้พอได้ไปหมวกต่อถอมาตั้งไกลได้แค่นี้เห็นแล้วเพียจัดตัดมารองเท้าค่อยดีหน่อยกางเกงบ้างเกลือกว่าเดิมอย่างน้อยก็เพิ่มค่าให้อันเก่าเอาก็เอาไม่เอาคงไม่ได้เพชรหมดละ stat Unbreaking บางชิ้นมันขาดเลยตามหาว่าไม่เห็นเจอหรือเธอไม่มีไม่มีดวงแถมง่วงละแฮะนอนน้อยแต่ยังไม่นอนนะกี่รอบไม่ว่าอย่าซ้ำรอย mending ก็พอเอ้าโผล่มาละมันน่าซะจริงทุบทิ้งไปใครต้องการตกอย่างละมุนก็น่าสนใจเอาไงดีของมันต้องมีแวะซื้อซะหน่อยไม่เสียหายหลายเล่มไปละ stat ดีไม่ได้มีบ่อยๆแถเก่งเป็นไงเป็นไงพอฟังขึ้นไหม
ไม่อะ
ฮะเมื่อกี้ใครพูดลุงเหรอ
หือ
อายได้แต่หายใจดำแค่ขอบตายังไม่พอจะให้ผมไปดำน้ำที่ไหนหน้าร้อนเลยมีเหงื่อหน้าเบื่อไม่เจอสักทีร้อนกว่าหม้อสุกี้ก็หัวพี่นี่แหละมาแล้วสินะเจ้าตัวดีมีแค่ระดับหนึ่งถึงอย่างนั้นผมก็เอาเริ่มเมาละสุ่มจนท้อไม่ง้อหรอกซื้อรัวๆไปอัพขั้นเอาเองก็ได้ทายซิซื้อมากี่เล่มอ่ะเดี๋ยวเรียงให้ดูโอ้โหแปดอันพอดีกางเกงยังไม่มีก็ตีใส่ให้ต่อไปอะไรดีอืมหมวกละกันเอ้าเวลดันไม่พอรออะไรอ่ะคิดถึงเวลต้องคิดถึงยายโหเยอะไปไหนไม่ได้มาแค่แป๊บเดียวเหรอเชื้อเพลิงมีเพียบเออแล้วในเตามีไหมเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเชือกมาจากไหนสงสัยมีพ่อค้าบักตุยเย่แถวกระบองเพชรดีดีดีของฟรีก็ดีหมดอดอัปเกรดแล้วต้องขายของฟาร์มใหญ่ปั๊มไปไม่ยังยังไม่พอขายต่อรัวๆมัวแต่ไปลุ้นดวงสุ่ม stat ไม่เจอสักทีรู้งี้ขายใยก่อนดีกว่าทุกปัญหาแก้ได้ด้วยเงินแต่เงินไม่มีนี่สิปัญหามาตีบวกได้ละลงทุนเกินต่อไปรองเท้าดีเลยจะได้ตกลงมาเบาบางเหมือนวิญญาณนี่ชมหรือแช่งปิดท้ายด้วย mending ให้กูเกงเออเหลือ mending อีกอันอ๋อแล้วปิดท้ายของปิดท้ายวันด้วยรองเท้าเท่านี้ก็ได้ชุดเกราะสุดโหดเหมือนไปโกดดวงมาชุดพร้อมคนพร้อมพร้อมโดนกระทืบว่าแล้วบุกไปไฟมังกรโลดลืมลืมเปิดประตูแป๊บเคได้แล้วโดดเลยแน่นอนตามเคยเก็บ End Crystal อันดับแรกเพราะคอยแซงหิวเลือดระหว่างบูจะได้สู้อย่างยุติธรรมโทเวนกรรมมีต้องหลายจุดใจเย็นเดี๋ยวได้รู้ว่าบูอยู่ฝ่ายเดียวเป็นไงต่อด้วยใช้เพลงดาบที่โหดที่สุดขุดขุดจ้วงจ้วงล้วงแค่แก่เกาให้มันคันดีไหมโอ้ยมังกรดีเกือบตายหายแล้วต้องแก้แค้นหน่อยนี่มังกรหรือโคล่าทำไมมันซ่าจังบินวกไปวนมาเริ่มเวียนหัวกลัวผมละเซ่เน่ยิงลากให้หัวทิ่มนิ่มขนาดนี้สกุชชี่ยังยอมพร้อมดูพูกันยังระเบิดตุ้มตามสวยงามแท้ถ้าแพ้ขึ้นมาจะเอาหน้าไว้ไหนฝีมืออาจจะโหดไม่มากแต่พูดมากนี่ของจริงวิ่งมาเอาไข่หน่อยอร่อยแน่วันนี้ไม่มีปีกมานอนไม่หลับต้องเอากลับไปด้วยจะได้เท่ๆตามสไตล์หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวหาชิวๆชิวไปชิวมาเริ่มกลายเป็นเขี้ยไม่เห็นเจอหรือเผลอเลยมาแล้วเย็นไว้ร้อนแค่เงินพอใจไม่ต้องร้อนวู้ปรบมือสิครับรออะไรแปะแปะดีที่มีเรืองั้นได้เหนื่อยต่อรออึ้งอะไรอยู่เข้ามาสู้ shulker ทำกล่องจะได้พกพาสะดวกแต่ไม่สบายตอนหามา ซัดรัวๆมั่วไปหมดสดกว่าผักก็ผมนี่แหละแวะมาดูกล่องนี้อุปกรณ์ก็ดีมีทั้งทองทั้งเพชรเสร็จโจรทรงโจรแต่โดนใจโดนจับด้วยมาประกันตัวหน่อยในที่สุดก็ได้ปีกมาครอบครองลองบินกลับบ้านกันเห็นนิ่งๆแต่ผมขาซิ่งโอ๊ยขาหักนะครับเมื่อวานไม่ฟินต้องบินมานรกพกอุปกรณ์ขนาดนี้จะมีรายได้นอกจากหัว Wither เจอแล้วก็จัดซัดไม่ยั้งอุ้ยติดพิษแล้วดูแย่เลยทำไมอะใจดำมาดิใจว่าดำแล้วรักแร้ดำกว่าอีซกมกเขาเรียกว่าผู้ชายสาย dark แถไปได้ครบสามละเพ่นแป๊บแสบ dark เอ้ยแสบมือไปหมดแล้วเนี่ยฟาร์มหลายวันฟันหลายทีมีเวลาว่างก็ปรุงยาตาเริ่มไม่ดีเอามองเห็นในที่มืดกับตีแรง buff damage ละกันได้แลกปลุกเสก Wither สามหัวในตัวเดียวเฟี้ยวปะล่ะอ่ะถอยมาตั้งหลักก่อนแล้วยิงช้อนมันเข้าไปโถพี่กากจังยิงอย่างเดียวไม่เห็นมันเดี๋ยวฟันให้ดูโอ้โหกากกว่าเดิมอยากโดนเจิมหน้าไหมล่ะอ้าวใจดำอีกแล้วมี Nether Star ละมาเตรียมอุปกรณ์ทำเบคอนไม่ใช่ beacon beacon เล่นสนามลายไหลเอาไปแค่นี้น่าจะพอสร้างต่อไม่รอแล้วนะเอาระดับไหนดีระดับสูงสุดไปเลยของเคยเคยกันอยู่รอช้าทำไมจัดไปดีครับวาง beacon เรียบร้อยเป็นอันสมบูรณ์เอาก็ทะลุได้นี่ไม่เห็นต้องขุดเหมือนคลิปถ้ำแน่นอนต้องเลือก buff ขุดเร็วแบบจวดๆรวดเดียวได้หลายชุดขุดเลยดีกว่าเป็นบล็อกเทอราคอตต้าไว้สร้างบ้านเล่นต้องนานไม่ได้สักทีก็มีภารกิจเยอะไงในแต่ละวันสักพันน่าจะพอแค่ร้อยมันน้อยไปนี่ขนาดไม่หลับไม่ง่วงทนตาม่วงนะคืนตาดำหรือเปล่าตาม่วงนั่นมาโดนต่อยอ่อยไปทั่วก็โดนบ้างคนละเรื่องเดียวกันแล้วอู้เร็วขนาดนี้นี่ที่ขุดหรือสว่านผิวไหวดูสายน้ำขุดเต็มข้อล่อเต็มกระเป๋าเอาเรื่องแต่ไม่เอาแล้วเหนื่อยบวกขี้เกียจนี่ไม่ได้มีแค่หนึ่งแต่มีถึงสามเขาบอกคนขยันยังไงก็ไม่อดตายมีแต่จะตายเพราะขยันเกินเอ้ยมายิงลามาก่อนเราอีกแล้วปล่อยไปไม่ได้ต้องใช้ไม้แข็งตีตูดเข้าให้จำไว้อย่ามาแอบยิงอีกเดี๋ยวเรายิงแทนแล้วแวะมานั่งผ่อนคลายผสมสีฟ้ากับสีเขียวออกมาเป็นฟ้าอมเขียวหรือภาษาบ้านผมเรียกว่าซื่อหยินพอรวมกับบล็อกจะกลายเป็นสีเทาเพิ่งรู้ละสิผมอะรู้มาตั้งนานละหนึ่งวิที่แล้วที่เหลือก็แบ่งมาย้อมบล็อกให้ดูธรรมชาติชาติไหนจะเสร็จคอนเซปต์คือสร้างชาตินี้อยู่อีกทีชาติหน้าบินล่อนจะขายใยทำธุรกิจอยู่ดีๆดันมี bad omen ติดมาตอนไหนงั้นไฟเลยละกันมันใช้ได้ถือว่าออกกำลังกายยามเช้าเข้ามาตีข้างในด้วยยากกว่านี้มีอีกไหม skill ไม่ถึงอย่าทะลึ่งกับพี่มีกี่ตัวเข้ามาให้หมดอดขายใยแล้ววันนี้อดอะไรก็อดได้อย่าอดข้าวก็พอไม่อิ่มละไหนบอกหิวอิ่มมืออิ่มเท้าเนี่ยอุ้ยปากดีไม่เข้าท่าเกือบเบ้าหน้าไม่เข้าที่โอ้ยติดไฟอีกรอดมาได้ปะโถเทมแท้ๆต้องแก้แค้นกินแครอทปั๊มเลือดแป๊บเกือบสิ้นชื่อแล้วไหมล่ะมาแค่นี้ต้องชำระสาสางซัดหมดไม่สนลูกใครตอนภาคทำเป็นซ่าต่อหน้านี่โคตรลุ้นชุลมุนวุ่นวายเราจะตายไหมเย่หมดแล้วเหลือแค่เว็กซ์ถึงจะตัวเล็กๆแต่น่ารำคาญจัดกัดไม่ปล่อยจริงๆตามไปทุกที่ขยี้หมดละเฮ้อนอนได้แวะเข้ามาแลกของหน่อยซิสบายดีกันไหมเอ้าหายไปใส่เด็กน้อยคิดไปแล้วยืนไว้อะไรให้สามวิ
อ่ะปลอบใจ
โอ้เดี๋ยวนี้เขาให้ปลาเป็นของปลอบใจแล้วเหรอยังไงก็ขอบใจนะหรือนี่จะเป็นลูกของมันไปไม่ลาปลาไม่ไรนี่ไงความเชื่อมโยงที่มั่วสุดๆใครโยนเมล็ดข้าวให้อีกแล้วอ๋อผลพวงสถานะที่เราเอาชนะกองโจรนี่เองคนเก่าจากไปคนใหม่มาแทนที่หวังว่ารอบนี้จะอยู่ดีมีสุขเสาร์อาทิตย์แต่ธุรกิจยังไปต่อขายใยเอาเวลแต่ได้ตังไปของแถมจะเอาไปลุ้นดวงเหรอเปล่าจะเอาไป ซ่อม pickaxe ต่างหากเสร็จจากขายของก็มองหาแมวไล่จับเพื่อเป็นอัศวินข้างกายไม่จะวิ่งหนีทำไมอ่านี่แน่สวบเข้าไปแมวต้องไม่ชอบน้ำไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่ไม่ชอบแกมากกว่า
อ้าวปากดีซะแล้วนี่กินเข้าไปในที่สุดเราก็ได้ครบสองตัวจนได้เหนื่อยไม่มากแค่ขาลากนิดหน่อยมันมาอีกแล้วขยันเที่ยวจังแบ่งตังค์ให้บ้างสิไม่มีต้นไม้อีกตามเคยเฮ้ยนั่นเชือกหรือเส้นก๋วยเตี๋ยวจะยืดไปไหนฮึอะไรกันครับนี่อดใจไม่ไหวสาธุไปหนึ่งทีแล้วกันขอหวยหน่อยได้ไหม
เพนละ
ต่อด้วยฟาร์มหินเรียบเตรียมสร้างบ้านวัสดุมีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดจัดว่าใช้ได้เน้นใช้งานไม่เน้นใช้โชว์ เอ้าหายไปไหนมาภาคบรรยายก่อนไม่มีหรอกคำบรรยายมีแต่ ไอ ดี ไลน์เอาไหมล่ะงั้นเงียบไปเถอะใช่สิผมไม่เคยดีเพราะผมแตกไปหาซื้อครีมนวดด้วยนะอ่ะเท่านี้คิดว่าพอไหมพอพอพอเถอะเหนื่อยไม่พอค่อยขุดใหม่ไปหาเตรียมอย่างอื่นดีกว่าโดยเฉพาะการขายใยไปซ่อม pickaxe ลดราคาแล้วใช้ได้ใช้ได้แพงใช้ได้เลยเจ้านี่ต่อขุดหนึ่งทีซ่อมหนึ่งชั่วโมงเจริญละเจริญลงนะเก็บเงินเสร็จก็เตรียมบล็อกควอสพูดเร็วสำเนียงต้องถูกถ้าไม่ถูกแสดงว่ามันผิดพร้อมแล้วมาทำบันไดไว้ก่อร่างสร้างบ้านพูดมานานไม่เห็นสร้างสักทีได้เวลาปัดกวาดเช็ดถูเตรียมเปลี่ยนสู่พื้นที่บ้านขุดให้เรียบเป็นหน้ากองแต่กองบ้านผมมันแตกเลยไม่เรียบงั้นเอาหน้าเองก็ได้เดี๋ยวพี่ซัดให้เรียบเองไม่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 แตกแล้วเดี๋ยวปากแตกนี่เก่งกับเด็กนี่งานถนัดสร้างเนื้อสร้างตัวไปแล้วเหลือแค่สร้างบ้านรู้อะไรไหมบ้านน่ะเขาไม่ได้มีไว้อยู่แต่มีไว้โชว์โม้เสร็จก็เริ่มก่อร่างสร้างโครงอิฐปูนเอาไว้สร้างบ้านแต่ถ้าคนข้างๆเอาไว้สร้างครอบครัวไหนไม่เห็นมีถ้ามีจริงนี่ตัวใครตัวมันหลังนี้สร้างแค่หนึ่งชั้นพอจะได้กว้างๆไม่ต้องหารพื้นที่พอดีไม่ชอบหารแต่ชอบคูณเห็นแค่นี้ก็รู้แล้วว่าสวยมั้งคนดูว่าสวยผมก็ว่าสวยชื่อบ้านสดใสในดงดินแดงเป็นไงเข้าไหมเข้ากับบรรยากาศโดยรอบสุดๆตัวบ้านเสร็จเหลือแค่หลังคาทำไปทำมาทำไมมานานจังบางคนสงสัยนี่รวมย้ายของเข้าบ้านด้วยนะคะเป็นเหตุการณ์ที่หาดูไม่ได้บ่อยๆฝอยเสร็จบ้านก็เสร็จอาจจะดูรกไปหน่อยเพราะอัวชอบรื้อจะรื้อให้มันสกปรกเพื่อเอ้าขัดมุกตัวเองซะละกองเตามาคือมานี่คือจุดเผาเดินเข้ามาอีกหน่อยจะเจอโต๊ะ enchant เข้มขลังเหมือนเล่นของล้อเล่นผมจะเล่นของอะไรทุกวันนี้ยังเล่นของเล่นอยู่เลยหัวเตียงก็มีหัวมังกรพร้อมกับไข่ดำๆของมันพูดละคันมือคันไม้ไปไฟที่ปราสาท piglin หน่อยเจอแววเดี๋ยวเดี๋ยวบิดหัวสามร้อยหกสิบองศาแป๊บแอบลุ้นตั้งนานกลัวไม่เจอเออว่าแต่เรามาทำไมนะอ๋อมาหา netherite upgrade กับ ancient debris ใช่ไหมใช่ไหมใช่แหละใช่แหละโดทองแป๊บแสบตูดเหมือนกันนะเมื่อกี้
จอดตรงนี้เลยเพ่ค่าจอดทองแท่งหนึ่งอัน
ไม่มีอ่ะเอาธนูหนึ่งดอกแท้ละกันเอ้าไม่เอาแล้วเหรอแต่ผมเอานะในกล่องมัดรวมแต่ของดีมีอันที่ตามหามาเลยเจ้าหมูจะได้ฮู้ว่าเฮาเป็นไผ่ปะปะเป็นใครนะพอดีเป็นอัลไซเมอร์อุ้ยนึกออกละไม่ต้องแห่กันมาก็ได้นึกว่าหลุดมาจากนิทานเรื่องลูกหมูสามตัวแต่มันไม่ได้ซาดิสแบบนี้นะถึงหมูจะสามตัวแต่หัวใจผมเหลือแค่สองลองมาดู netherite upgrade สิของขวัญปลอบใจแต่อะไรก็เอาหมดแค่มีชีวิตกลับไปก็พอโง่ netherite ingot เหาะกลับบ้านแล้วเดี๋ยวตายเอ๊ะเรามีบ้านแล้วเหรอยังไม่ชินบินถึงแล้วต้องเปิดกล่องอวดเป็นไงแต่ละอย่างโดยเฉพาะ netherite upgrade จ้วๆสี่อันลวดไปดีอัพเสร็จก็ใส่ลายให้ต่อรับรองว่าหล่อแน่ๆงานนี้แต่ผมว่าต้องมีคนไม่เชื่อเออเป็นไง ขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวังเพราะผมหล่อเกินไป เพอเจอพอแล้วมาแต่งต่อที่เห็นนี่คือการปูพื้นบริเวณหน้าบ้านให้ดูดีมีอะไรหน่อยว่าแต่มันเคยมีด้วยเหรอทำหญ้าเทียมให้ด้วยหลอกตามโนว่าเป็นบล็อกหญ้าเอาละกันเพิ่มความชุ่มชื้นยืนแล้วมันไม่เท่ากันต้องต่อเป็นชั้นๆขึ้นมาจะได้สวยๆสวยไหมสวยไหมสวยสิขนาดคนสร้างยังหล่อโอ้โหมีคลิปไหนไม่ชมตัวเองบ้างนับแป๊บหนึ่ง สอง สามอ๋อไม่มีเลยก็คนหล่อจริงกลัวจะแห้งไปสร้างบ่อน้ำพุหน่อยละกันมันละทีนี้เล่นน้ำทั้งวันแน่ๆใกล้สงกรานต์แล้วด้วยเออสงกรานต์ทุกคนกลับบ้านกันไหม Happy สงกรานต์ Day ล่วงหน้าเด้อขอให้เล่นน้ำมีความสุขกันนะเจ๊กลับมาพูดถึงดินต่อตรงนี้เราจะทำเป็นแปลงสำหรับปลูกผักนานาชนิดทั้งข้าวดูข้าวผมดิโคตรง่อยดีที่ยังมีปุ๋ยปั๊มกันหน้าดูเลยต่อด้วยมันฝรั่งโอ้พอพูดถึงฝรั่งแล้วคิดถึงบ้านเกิดที่นิวยอร์กสำเนียงเลยออกนิดหน่อยอีกอันก็แครอทเอาแค่นี้พอละพื้นที่จำกัดปลูกเยอะไปเดี๋ยวจะเป็นบ้านสายเขียวเฟี้ยวปะล่าบ้านผมล่อนให้ดูจากระยะไกลไม่ใช่ป่าดงพงไพรที่ไหนถึงบ้านจะดูรกแต่ผมก็ซกมกนะอืมหนักกว่าเดิมเพิ่มเติมคือง่วงมากไกด์นูต good night ครับทุกคนขอบคุณคนดูทุกคนเลยที่มาร่วมผจญภัยด้วยกันตั้งแต่วันแรกนะครับหวังว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้จะมีเสียงหัวเราะและรอยยิ้มถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามผลงานต่อๆไปของผมด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย